สวัสดีค่ะ นี่จะถ่ายเชื้อสับปะรดนะคะ ที่ไปซื้อมาจากตลาดไทย ตั้งแต่วันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ นี่ตั้งแต่ศุกร์ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นี่ก็สี่วันแล้วนะคะ เชื้อสี่วันเผอิญตอนหมักตอนสับไม่ได้มีเวลาว่างถ่าย ก็เลยจะถ่ายให้ดูเชื้อ หมักสับปะรดกับน้ำตาลแดงนะคะ ถังหนึ่งหกสิบกิโล เชื้อกำลังเดินนะคะ หอมไวน์สับปะรด เชื้อกำลังเดินเป็นฟองฟอดเลยนะคะ เดี๋ยวครบสิบห้าวันเราก็จะขยายน้ำนะคะ ขยายน้ำขึ้นมาให้เต็มถัง ร้อยยี่สิบลิตรถังนี้นะคะ นี่ทั้งหมดนี่คือถังหัวเชื้อของเรา หนึ่งสองสามนะคะ ทั้งหมดเนี่ยคือถังหัวเชื้อของเรา นั่นคือทางขยายพันลิตร นะคะ ถ่ายให้เห็นนะคะว่า เชื้อที่หมักเนี่ย เป็นสับปะรดอย่างดีไม่ใช่สับปะรดเน่า ฝาไว้ถังก็เหมือนกัน จะเดินอย่างนี้นะคะเห็นสับปะรดเป็นชิ้นๆ พอครบสิบห้าวันเราก็จะขยายน้ำขึ้นมา โอเคนะคะ แล้วเราก็จะแพ็คใส่กระลังอย่างเงี้ยไปส่งลูกค้า อืมกะลังยี่สิบลิตร แล้วก็จะมีถังพันลิตรอย่างเงี้ย ไว้ขยาย นะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ